ที่จังหวัดมุกดาหารนี่ก็จากกรณีมีประธานชมรมรักมุกดาหารเองเนี่ยมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดในข้อหามาตรา 157 ซึ่งประเด็นที่เขาไปแจ้งความเนี่ยก็มีคร่าวๆก็คือในเรื่องของมีการแจ้งว่ามีการ ขุดบ่อทรายในบริเวณพื้นที่ตามริมแม่น้ำโขงแล้วก็ทราบว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยยังไม่เคยมีการอนุมัติ หรือว่าเซ็นอนุญาตให้มีการดำเนินการขุดบ่อทรายดังกล่าวทราบว่ามีการยื่นหนังสือตั้งแต่ปี 67 68 นะ66 67 68 แต่ปรากฏว่าไม่มีลายเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ไม่มีลายเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ลงนาม ว่างไว้แต่ปรากฏว่า ท่านผู้ชม เป็นจุดที่ตั้งข้อสังเกตเป็นอย่างยิ่งก็คือด้านหลังของเราครับ ปรากฏว่ามีบ่อทราย แล้วก็มี เขาเรียกว่าเครื่องดูดทรายเนาะเครื่องจักรในการดูดทรายแล้วก็มีทรายอยู่ด้วย นะมีทรายอยู่ด้วยก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วสรุปแล้ว ในเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเองเนี่ยไม่ได้เซ็นอนุญาต ให้ขุดบ่อทราย แล้วเหตุไฉนถึงมี บ่อทรายในเขตพื้นที่ ประเด็นนี้ครับก็คือประธานชมรมของมุกรักมุกดาหารเองเนี่ยเขาก็เลยได้มีการไปยื่นเรื่อง ทราบว่าเขามีการยื่นเรื่องไปยังผู้ว่านะ ทุกไตรมาสทุกสิ้นปีเลยปี66เขาก็ไปยื่นว่าให้มีการตรวจสอบนี่ฮะจากสังเกตจากหนังสือนะฮะวันที่7สิงหาคมตามเรื่องราวอนุญาต มาตรา 9ประมวลกฎหมายที่ดินการขอต่อใบอนุญาตทำการบ่อทรายเนี่ยลงวันที่7สิงหา2556ไป6 66นะฮะซึ่งมีการยื่นขอไว้นะฮะปรากฏว่า เนี่ยหนังสือไปถึงหมดนะฮะในหนังสือไปถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายแล้วนะฮะคนที่ลงนามอนุญาตหรือไม่อนุญาตคือตำแหน่งผู้ว่าปรากฏว่ายังผู้ว่ายังไม่ได้เซ็นลงนามอนุญาตแสดงว่าถ้างั้นก็ขุดบ่อทรายไม่ได้สิครับถูกต้องไหมฮะ และต่อมาครับปี67ก็เหมือนกันครับ ปี67ก็เช่นเดียวกัน ปี67ผู้ว่าก็ยังไม่เซ็นเหมือนกัน แสดงว่าพื้นที่ในการขุดบ่อทรายในเขตพื้นที่ตำบลนี้แล้วก็ตามริมแม่น้ำโขงเนี่ยผู้ว่าไม่อนุญาต ผู้ว่าที่นี่ก็คือผู้ว่าจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วปรากฏอีก เอกสารอีกหนึ่งฉบับนะฮะก็คือปี68ด้วยเช่นกันก็มีการยื่นขอเหมือนกันแต่ปรากฏว่า ผู้ว่าก็ยังไม่เซ็น เรื่องนี้ครับในส่วนของประธานชมรมรักมุกดาหารเองก็จึงมีการยื่นหนังสือ ทราบว่ามีการยื่นหนังสือนะวันที่26ธันวาคมเนี่ย ยื่นในครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่ทราบนะยื่นทุกปีเลย ยื่นหนังสือถึงวันที่26ธันวาคมเนี่ยไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด มุกดาหารให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเนี่ยทำการตรวจสอบหน่อยว่ากรณีแล้วกรณีที่ท่านไม่เซ็นอนุญาต ให้การขุดบ่อทรายในเขตพื้นที่เหตุไฉนทำไมมีบ่อทรายในตามริมน้ำแม่น้ำโขงและทรายนี้มาจากที่ไหนไอเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและ ตั้งข้อสังเกตเป็นอย่างยิ่งซึ่งทางชมรมรักมุกดาหารเนี่ยเขาได้มีการยื่นเรื่องในวันที่26แล้วเขากำหนดด้วยนะ กำหนดว่าภายในวันที่31เนี่ยผู้ว่าต้องตอบและ ว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้การยื่นของเขาเนี่ยเขามีพยานภาพหลักฐานชัดเจนมีทั้งคลิปวิดีโอและมีการภาพในเรื่องของการขุดบ่อทรายอย่างชัดเจนนะครับ มอบหลักฐานให้ยังผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย แล้วเขาแจ้งกับผู้ว่ารวมไปถึงมีการภาพรถขนทรายในพื้นที่ซึ่งไม่มีการปกคลุมนะฮะ เรื่องนี้ได้มีการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในจังหวัดมุกดาหารผ่านไปยังชมรมรักมุกดาหารนี่แหละฮะ จนเป็นเหตุให้มีการยื่นเรื่องไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารให้มีการตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวตามหนังสือร้องเรียนและหลักฐานละเอียดข้อเท็จจริงเพื่อให้ทางในส่วนหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ว่า ในส่วนของตำรวจหรือฝ่ายปกครองต่างๆที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบรวมไปถึงอุตสาหกรรมจังหวัด เข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ว่าไอ้กรณีที่มี ประชาชนหรือวิญญูชนทั่วๆไปมองด้วยสายตาก็เห็นเลยว่าทรายเนี่ยมันคงไม่ใช่ปี65ละมั้ง กองอยู่นั้นน่ะ ใช่ไหมฮะมันก็ขุดปีนี้แหละมองยังเห็นอยู่เลยนะฮะเนี่ยวันนี้วันที่2 มกราคม 2569นะ ก็ เขาก็ยื่นคำขาดนะประธานชมรม รักมุกดาหารเขายื่นคำขาดให้ผู้ว่าครับ ท่านโปรดกรุณาตรวจสอบหน่อยเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไร ให้ท่านดำเนินการหน่อยมาดูครับประเด็นที่เขายื่นเรื่องมีอะไรยังไงบ้าง เขามีแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนด้วยนะฮะเดี๋ยวมาอ่านให้ดูแล้ว ท่านนี้ประธานคนนี้คือใคร ขอเอ่ยชื่อหน่อยกันครับร้อยตำรวจตรีสุเทียนประธานชมรมอนุรักษ์มุกดาหารเขาบอกว่าเดินหน้าแจ้งความผู้ว่าเอาผิดนะครับมาตรา157เลยนะ ก็คือเมื่อวานนี่แหละ1 มกราที่สถานีตำรวจภูธรมุกดาหารนะครับ ร้อยตำรวจตรี สุเทียน ทองโสมเนี่ย อดีตตำรวจมือปราบนะฮะได้นำเอกสารหลักฐานนะฮะสำคัญแจ้งความดำเนินคดี ต่อพนักงานสอบสวนนะฮะ สถานีตำรวจมุกดาหาร ให้ดำเนินการคดีอาญานะฮะ กับโหดำเนินการกับผู้ว่าเลยเหรอ เอ้าผู้ว่าราชการจังหวัดในความผิด 157 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแต่ตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ว่านะเพราะว่าท่านผู้ว่าอาจจะยังไม่เห็นก็ได้ หรือเป็นช่วงวันหยุด ประจำปีก็ได้วันที่31เนี่ยท่านบอกให้ผู้ว่าตอบให้ท่านวันที่31มันเป็นวันหยุดราชการท่าน วันที่31เนี่ยผู้ว่าจะตอบได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม31วันหยุดไหม วันหยุดท่านอาจจะยังตอบไม่ได้ ก็ต้องรอวันที่วันไหนวันที่5เปล่า เปิดราชการมา ท่านอาจจะตอบได้นะ ตอนนี้ก็คือแต่ท่านเนี่ยก็ไปแจ้งความผู้ว่าและไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรมุกดาหาร ในฐานความผิด157ในกรณีที่ทาง ร้อยตำรวจตรีสุเทียนเนี่ย ที่ไปแจ้งความในครั้งนี้ก็คือว่าสืบเนื่องจากปัญหาเรื้อรังเขาบอกว่างี้นะ กรณีการบุกรุกในที่ดินสาธารณะบริเวณ ตาดแคน ในเขตเทศบาลเมืองมุกซึ่งผ่านการตรวจสอบของอำเภอและฝ่ายปกครองที่ดินจังหวัดมุกดาหารชี้ชัดว่าเป็นที่หลวง และเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยไม่มีคำสั่ง ใช้อาคารตามพรบควบคุมอาคารก็ประเด็นที่หนึ่งนะ ปรากฏว่าหลักฐานชัดเจนว่า ยังมีกลุ่มบุคคลเนี่ย อ้างเป็นตัวแทนพรรคการเมืองสังกัดค่ายจุดๆๆแล้วกัน อันที่โด่งดังแหละเข้าไปถือครองและใช้อาคารดังกล่าว จัดประชุมดำเนินการทางการเมืองอย่างเอิกเกริกนะฮะแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายซึ่งเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าและฝ่าฝืนเจ้าพนักงานอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เฮ้ย มีประเด็นนี้ด้วย นอกจากนั้นเขาบอกว่ายังมีการปล่อยปละละเลยสวนสัตว์เถื่อน ซึ่งกิจการสวนสัตว์สาธารณะดังกล่าวเนี่ยประกอบไปด้วยไม่มีใบอนุญาตและฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ มาตั้งแต่ปี 64 ละ ได้มี ต่อมาได้มีการดำเนินคดีกับเจ้าของสวนสัตว์เถื่อนด้วยเขาบอกนี้นะ และเจ้าพนักงานท้องถิ่นยังได้มีคำสั่งให้ระงับกิจการตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมปี 68 แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเนี่ย ไม่ไปกำกับดูแล ให้นายอำเภอหรือตำรวจดำเนินการจับกุมปล่อยให้ ผู้ประกอบ การเปิดกิจการท้าทายกฎหมายทำให้รัฐเสียประโยชน์และเสียค่าปรับรายวันถึงวันละ 25,000 บาท ตอนนี้ก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ว่ากับหน่วยงานนะบางทีท่านยื่นไปท่านอาจจะอยู่ระหว่างการดำเนินการก็ได้ต้องเขาบอกว่าหนังสือท่านที่ยื่นไปเนี่ยยื่นวันที่26แล้วให้ผู้ว่าตอบวันที่31โหมันเป็นช่วงวันหยุดราชการนะท่าน ให้ผู้ว่าทำงานหน่อยนิดนึงผู้ว่าอาจจะทำงานไม่ทันมันต้องวันที่5วันที่6ที่7เขาว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ว่านะบางทีผู้ว่าอาจจะมีการสั่งการไปแล้วก็ได้ แต่ท่านร้อยตำรวจตรีสุเทียนท่านก็ อยากจะทำงานเพื่อประชาชนเนาะก็ ทำงานและก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็รอให้ผู้ว่ามาชี้แจงนะว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยผู้ว่าได้ดำเนินการไปอย่างไรบ้างและมีการดำเนินการสอบสวนสืบสวนอะไรยังไงบ้างและมีการ ทำหนังสือสั่งการอะไรยังไงบ้างแต่ต้องขอบอกว่าหนังสือราชการท่านผู้ชมครับหนังสือราชการมีเวลาการเดินทางนะ บางทีก็5วัน10วันอย่างเร็วสุดก็7วัน นะบางทีก็15วันกว่าจะถึงหน่วยงานต่างๆกว่าไปตรวจสอบหน่วยงานตอบผู้ว่าผู้ว่ากว่าจะตรวจสอบผู้ร้องนะตอนนี้ก็ให้ความเป็นธรรมผู้ว่านะก็แต่เป็นกรณีที่เป็นประเด็นในการไปแจ้งความในคดีที่สถานีตำรวจและเป็นข่าวไปในทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็เลยถือมาดูว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มีการร้องเรียนไปมีการแจ้งความไปยังสถานีตำรวจดังกล่าวเองเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็จึงเดินทางมาดูว่าไอ้สิ่งที่เขาร้อง ที่ปรากฏไปตามสื่อมวลชนเนี่ยเป็นจริงหรือไม่วันนี้ก็มาเห็นกับตาเลยฮะ วันที่2กรกฎาคม2569ปรากฏว่ามีบ่อทรายอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งไทยนะฝั่งนู้นเป็นฝั่ง ลาวแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยจะเห็นว่าบ่อทรายเนี่ย มีได้ชัดเลยมีภาพชัดว่ากองทรายยังพะเนิน สูงอยู่นะฮะก็น่าจะหลายสิบรถ10 ล้อหรือหลายพันรถ10 ล้อผมประเมินไม่ได้นะเพราะว่าไม่เคยมีความรู้ในเรื่องของว่าไอ้กระบะทรายมันใส่ได้จำนวนกี่รถคัน10 ล้อแต่ปรากฏว่าเห็นได้ชัดเจนว่าเนี่ยภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นภาพจริงและเป็นเรื่องจริงและนอกจากนั้นเองเขายังมีคลิปวิดีโอนะส่งให้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงด้วยซึ่งคลิปวิดีโอเขาบอกว่าเขาถ่ายวันที่ 2 ธันวาคมนะฮะแล้วก็มีภาพนิ่งแคปให้ดูท่านผู้ชม เนี่ยก็สังเกตว่าปรากฏว่าเนี่ยในฝั่งนี้แหละไม่รู้ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนี่ยตรงนี้ไอ้ตรงฝั่งลาวปะ ตรงนี้ฝั่งลาวอันนี้ฝั่งไทยปะ น่าจะบ่อตรงนี้นะฮะที่มองไปเนี่ย นี่บ่อฝั่งไทยเนี่ยก็สังเกตได้เห็นได้ชัดว่า มีการขุดบ่อทรายจริง มันอันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันมีการขุดบ่อทรายจริงแต่การที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเองจะปล่อยปละละเลยหรือมีการดำเนินการอยู่ไม่อย่างไรนั้นต้องรอคำตอบจากทางทีมงานผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ มาดูประเด็นต่อไป เขายังบอกว่ากรณีที่3เขาบอกว่ามีการปล่อย ปละละเลยการดูดทรายเถื่อนนี่ไงเข้าประเด็นแล้ว ประกอบการลักลอบขุดทรายในเวลาแม่น้ำโขงโดยไม่มีโดย ใบอนุญาตไม่ถูกต้องเขาบอกเนี่ยและไม่ผ่านประชาคมเทศบาลและก่อมลพิษ PM 2.5 และทำลายสาธารณะซึ่งเป็น สมบัติของชาตินะ ซึ่งจากข้อมูลที่เขาบอกเขาได้ข้อมูลเชิงลับมาไม่ลับแหละเขาไปสอบถามจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทำหนังสือพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาบอกว่าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าการที่จะอนุญาตให้มีการทำบ่อทรายหรือขุดบ่อทรายต่างๆเองเนี่ยมันต้องได้รับทำการประชาคมกันในพื้นที่ด้วย ซึ่งการทำประชาคมเนี่ยเขาว่านะเขาว่า ประชาคมไม่ผ่าน แล้วก็มติในส่วนของ เขาเรียกว่าที่ประชุมในส่วนของอบจเนาะ เขาเรียกว่าเทศไม่ดิ ที่อบจมีการประชุมกันเนี่ยเขาบอกมติ8-4คือไม่เห็นด้วย เทศบาลตำบลใช่ไหมเทศบาลตำบลมีมติว่าไม่เห็นด้วยกับการอนุญาตให้มีบ่อทรายเนี่ย ไม่เห็นด้วย8นะแต่อนุญาตให้คือ4ซึ่งก็สอดคล้องกับ เสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่อยากให้มีการขุดบ่อทรายในพื้นที่ซึ่งสร้างมลพิษสร้างปัญหาและสังเกตที่เราเดินทางผ่านมาเองเนี่ยจะสังเกตว่าถนนตั้งแต่เข้าซอยมาเนี่ยโห ถนนเนี่ยแบบขรุขระมากเลย ขรุขระก็เชื่อว่าน่าเป็นการขับรถ10ล้อบรรทุกทรายที่เข้าออกในซอยนี้ว่าเป็นเส้นทางเดียวที่เข้าออกได้ ก็พี่น้องประชาชน ต้องอยู่ในพื้นที่เองมีฝุ่นละอองเข้าบ้านเรือนประชาชนมลพิษที่เกิดขึ้นในการรถบรรทุกขนทรายนะฮะไอเนี้ยทำให้พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เห็นด้วย แต่เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะก็ให้ความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถมาชี้แจงได้นะ ว่าสรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงอันนี้ผมก็พูดตามในฐานะสื่อมวลชนในตามข้อมูลข่าวที่เขาไปร้องเรียนแล้วก็ตามกรณีข่าวที่เขาแจกให้กับสื่อมวลชนที่สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็เอกสารที่อยู่ในมือที่สามารถจะพูดชี้แจงได้นะครับเขาบอกว่าแล้วกรณีที่4เขามีการละเว้น การตรวจสอบทุจริตในวงการราชการ เขาบอกว่าเคยตรวจสอบกำนัน ในพื้นที่ไอ้ตัวนี้ เขาบอกเขากล่าวว่าอาจจะมีการเรียกรับเงินเทาหรือไม่เทาอันนี้ผมไม่ทราบนะ เทาก็อาจจะเป็นแบงค์พันก็ได้นะ แต่ส่วนเขาเรียกว่าสีเขียวๆเป็นแบงค์20แดงก็คือเป็นแบงค์ร้อยนะ ส่วนม่วงก็คือเป็นแบงค์500แต่ตอนนี้คงจะรับเงินแบงค์พันนะครับเป็นแบงค์เทา เขาบอกมีนักการเมืองเนี่ย นำไปมอบให้แก่ประชาชนแต่ผมก็ตรงนี้ขอสงวนไว้แล้วกันว่ามันพื้นที่อะไรยังไงก็ว่ากันไปก็ชี้แจงรายละเอียดข้อเท็จจริงกันไปเขาบอกว่าเอ๊ะเขาบอกเขาฐานะที่เป็น ประธาน ชมรมรักมุกดาหารเนี่ย เขาก็เลยมายื่นหนังสือนะฮะเขาเคยยื่นหนังสือฮะถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมาหลายฉบับละ และครั้งนี้ก็ยื่นวันที่26ธันวาที่ผ่านมาให้ท่านผู้ว่านี่ตอบภายในวันที่31ธันวาคมโอ้มันวันหยุดนะ โอ้ท่านก็ตอบไม่ได้เลยผู้ว่าเนาะต้องรอวันที่5นะท่าน <laughs> ต้องรอวันที่5ท่านว่าหนังสืออาจจะเดินทางอยู่แต่ท่านก็ใจร้อนเนี่ยนะท่านก็ไปแจ้งผู้ว่าก่อนแล้วกันแจ้งสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารในข้อหา157ตามที่ผมได้กล่าวมานี่แหละ ประเด็น หลักๆนะฮะที่มีการกล่าวโทษก็คือเรื่องการละเว้นนะฮะใน สาธารณสมบัติแผ่นดินนะฮะแล้วก็การละเว้นในการกำกับดูแลการปกครอง ให้ดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็คุมอย่าง เร่งรัดนั่นเองซึ่งการที่เขามายื่นเรื่องตรงนี้เขาก็อยากให้มองจริงเขาก็ไม่เชิงว่าอยากจะแจ้งความผู้ว่า ร้อยหรอกผมมองนะเขาอยากให้ทางผู้ว่าเองเนี่ยดำเนินการตามหน้าที่อำนาจหน้าที่ที่ท่านผู้ว่า แต่ผมก็เห็นนะว่าผู้ว่าก็ไม่ได้เซ็นอนุญาตนะ นี่ ผู้ว่าก็ไม่ได้เซ็นอนุญาตจริงๆคือมีการยื่นขอนะหลักฐานที่ผมเห็นอยู่ในมือตามพรบข้อมูลข่าวสารที่เราได้มานะ ปรากฏว่าไอ้หนังสือที่ทางเขา บ่อทรายเขาไปขอมาผู้ว่าก็ไม่ได้เซ็นจริงๆ ผู้ว่าไม่อนุญาต ผู้ว่าไม่อนุญาตนะครับผู้ว่าไม่อนุญาตเนื่องจากการนำประชาคมต่างๆหรือความเห็นต่างๆผู้ว่าไม่อนุญาตแต่ ไม่อนุญาตถูกแล้วนะฮะเพราะว่าประชาคมไม่ผ่าน แล้วประชาชนก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็มติของเทศบาลต่างๆเองก็โหวตไม่ให้การถ้าผู้ว่าเซ็นอาจผู้ว่าอาจจะมีความผิดก็ได้ หรืออาจจะใช้อำนาจหน้าที่โดยแบบไม่ฟังเสียงประชาชนก็ได้ผู้ว่าอาจจะผิดนะแต่ตอนนี้ผู้ว่าไม่ได้เซ็น แต่ผู้ว่าไม่เซ็นแต่ปรากฏว่ามันมีบ่อทรายอยู่อ่ะ ไอ้ตรงนี้ใครอ่ะต้องดูผู้ปฏิบัติอ่ะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดนะฮะตำรวจตชดนปข หน่วยปฏิบัติการตามริมแม่น้ำโขงปะ หรือผมว่าผู้ว่าเองอ่ะต้องประสานงานและบูรณาการเรื่องนี้แหละเพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ คือชมรมรักมุกดาหารนี่เขาไปแจ้งความท่านละ ในประเด็นนี้ท่านต้องออกมาชี้แจงนะฮะแถลงไข นะฮะว่าเรื่องราวรายละเอียดที่เขากล่าวมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรและเพื่อให้เกิดความชัดเจนกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารเนาะในเมื่อมันเห็นชัดเจนเลยมันไม่ได้ปกปิดเลย ถ้าขายยาบ้านี่มองไม่เห็นว่าเขาขายตรงไหนก็ว่าไปเรื่องนึงแต่นี่มันเห็นได้ชัดเลย และสุดแล้วบ่อทรายมันเกิดขึ้นได้อย่างไรตามริมแม่น้ำผมแล้วผมยังทราบอีกนะว่ามีการยื่นขอ อนุญาตว่าบ่อทรายอีก9ฉบับ อันนี้กับผู้ว่าก็ยังไม่ได้เซ็นยื่นขอเมื่อประมาณปลายปีนี้แหละปลายปี68นี่แหละผู้ว่าก็ยังไม่เซ็น แต่ปรากฏว่าเนี่ยมีบ่อทราย แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าบ่อทรายเขาอาจจะซื้อจากฝั่งลาวมาก็ได้นะ แต่อาจจะต้องรอคำชี้แจงจากผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนี่คือเรื่องราวที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะได้ลงพื้นที่มาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะเพื่อมาติดตามรายละเอียดข้อเท็จจริงแล้วก็มาดูด้วยตาตัวเองแหละ ก่อนที่นำเสนอข่าวอะไรก็ต้องมาดูว่าข้อเท็จจริงรายละเอียดมันจริงหรือไม่อย่างไรเพื่อให้เป็นหลักฐานให้ชัดนะฮะก็เห็นละว่าก็มีบ่อทรายจริงตามคำร้องเรียนแล้วก็คำที่ไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจแต่ในเรื่องของคดีเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมนะให้ความเป็นธรรมกับผู้ว่าและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพราะว่าจนกว่าศาลจะพิพากษาว่าใครผิดใครถูกนะฮะอันนี้ก็คือเราก็เสนอข่าวด้วยความเป็นกลางแล้วก็ยินดีที่จะไปสัมภาษณ์ผู้ว่าอาจจะมีการติดต่อประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัด มุกดาหารนะครับเพื่อจะขอสัมภาษณ์ผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงนะในรายละเอียดดังกล่าวนะฮะที่มีการร้องเรียน ผ่านหนังสือแล้วก็มีการแจ้งความด้วยในเรื่องนี้ก็ให้ความเป็นธรรมนะครับก็ผู้ว่าก็ยังไม่ได้ผิดนะเพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับนี่ก็เราเสนอข่าวด้วยความเป็นธรรมนะฮะอย่าฟ้องผมแล้วกัน <laughs> มาดูนะฮะโน่นนะครับในส่วนตรงนั้นก็คือฝั่งประเทศลาวเดี๋ยวขอภาพกล้องตัวนี้ซูมไปหน่อยนิดนึง คือตอนนี้ฝั่งลาวเขาก็มีการดูดทรายอยู่นะ เขาก็มีการดูดทรายเดี๋ยวกล้องตัวนี้จะซูมไปนิดนึงนะ ตอนนี้ฝั่งลาวก็มีการดูดทรายอยู่นะฮะ อ้าวรถไปไหนละเอาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เลย ไปแล้วเหรอ เอาไปแล้ว ตอนนี้คือฝั่งลาวนะครับท่านผู้ชม ฝั่งลาว ก็มีการเนี่ยก็เห็นว่ามีรถขุดอยู่นะฮะ ขุดทรายดูดทรายขึ้นมานะครับแต่ส่วนฝั่งไทยนี่ตรงนี้ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่ามีทรายอยู่แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ขุดนะ แต่มันเห็นว่ามีกองทรายอยู่แต่กองทรายนี้เขาอาจจะได้มาอย่างไร มีการขุดหรือไม่เพราะว่าตอนที่เรามาเราไม่เห็นการขุดแต่เราเห็นมีรถกองทรายมีเรือทรายอยู่เนี่ยซึ่งเราก็เชื่อว่ามันคงได้มาจากการขุดนั่นแหละ แต่จากการขุด จะฝั่งลาวเอามาขายหรือเปล่าหรือว่าขุดเองที่ฝั่งไทยหรือเปล่าเพราะว่าจากคลิปวิดีโอที่ทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้เห็นเนี่ยเป็นภาพวันที่ 12 ธันวาคมนะที่ทางผู้ร้องได้นำมาให้ทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงว่าเป็นภาพวันที่ 2 ธันวาคมดังนั้นทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงจึงเดินทางมาดูว่ายังมี การขุดหรือเปล่ายังไงแต่พอมาแล้ววันนี้ไม่ได้ขุดนะอาจจะเป็นวันหยุดก็ได้เพราะว่าเป็นช่วงหยุดในวันปีใหม่แต่สังเกตได้เห็นชัดก็คือก็แสดงก็เห็นว่ามี บ่อทรายจริง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งไทยในเขตพื้นที่รับผิดชอบของจังหวัดมุกดาหารซึ่งผู้ว่ายังไม่เซ็นอนุญาต ให้ขุดบ่อทรายนี่ครับเป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะถามผู้ว่าแล้ว บ่อทรายมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะอุตสาหกรรมจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงแหละผู้ว่าโดยตรงแหละเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้นี่แหละก็คือคำถามที่อยากจะถามเองผู้ว่าว่าผู้ว่าได้มีการดำเนินการอย่างไรหรือไม่อย่างไรเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อให้การดำเนินการนะฮะไปด้วย การปกครองที่ดีเนาะก็คือต้องมีความโปร่งใสนะต้องมีความโปร่งใสนี่คือทีมงานข่าวชัดประเด็นก็เดินทางลงพื้นที่ครับนี่คือรายละเอียดอ่ะไปดูภาพฝั่งลาวฝั่งโน้นนะครับโอเค อ่ะก็ นอกจากนี้นะทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปเขาบอกว่า ในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารเองเนี่ยมันติดกับฝั่งลาวเนาะ มันก็จะเห็นข่าวปะก็จะมีกระบวนการต่างๆเองไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยาเสพติดลักลอบเข้าเมืองต่างๆเนี่ยตามริมแม่น้ำโขงเนี่ยวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะ จะเฝ้าดู ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะว่าจะมีกระบวนการ จากสายลับที่แจ้งมาว่ามีเบาะแสว่าจะมีการขนย้ายเคลื่อนย้ายต่างๆนะต่างๆก็จะติดตามดูนะครับว่ามีการขนของเถื่อนตามริมแม่น้ำโขงอะไรยังไงซึ่งก็อาจจะประสานงานกับทีมงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะในการลงตรวจสอบพื้นที่ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงในจังหวัดมุกดาหาร
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ